<laughs> บินกันไปเรื่อยๆค่ะ นู่น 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 นกหากินปลา <laughs> ริมฝั่ง ริมฝั่งค่ะ ดู นกปากห่างตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นกนกค่ะ กินอาหาร กินอาหาร นะ นั่น นั่น ฟ้ามืด วันนี้ฟ้ามืด เอ๊ะ นกบินก็เยอะ นี่ได้กินปลา ได้กินปลา เดินเร็วจัง เดี๋ยวจะพาลงไปดูปลาใหญ่ <laughs> ดูนกก่อนค่ะ อู้ย ปลาใหญ่ดิ้นแรงมาก นู่น ย่องย่องไปนู่น ไปค่ะ ไปดูปลากัน <coughs> หากินหอยเชอรี่ นะ เดินย่องย่องอยู่นะ ดูค่ะ นกปากห่าง นกปากห่างกำลังหาอาหาร หาหอยหาปลาค่ะ ในโซนนี้ โซนที่คุณยายเดินมาถึงนี่เลยค่ะวันนี้ สวนสมุนไพรค่ะ นิ่งเลย จะบินหรือเปล่าเนี่ย นั่นๆๆมองหน้ามาแล้ว มองหน้ามาแล้ว มองหน้ามาแล้ว นกปากห่าง ตัวใหญ่มาก อืมตัวนี้ก็มาดูค่ะดู ดูดูเขาจะไปไหน นกปากห่างจะกลัวตัวนี้ไหม คอยดูค่ะดู จะขึ้นตรงไหน จะขึ้นฝั่งไหน ฮะ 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 ตรงไปไหน ตรงไปไหน หืม หืม เจ้านกปากห่างยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่นั่น นั่น ตัวนั้นก็มาใกล้ๆ นั่น นั่น เอาเข้าตรงนั้น เข้าตรงนั้น ตรงนั้นเป็นป่า ตรงนั้นเป็นป่า นั่น นั่น อุ้ย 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 <laughs> นกปากห่างตกใจตัวนั้นบินหนี โอ้ ดู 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 เป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติดีมากค่ะ โซนนี้ อืม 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 ตัวอ้วนมากเลยอ่ะ ว้าว ไม่แปลกค่ะ โซนนี้จะหอยเยอะ หอยเชอรี่ คลองนี้นะคะ อืม ดู ดูท่าทางเขา คุณยายมาสวน <coughs> สวนสมุนไพร <coughs> เก็บลูกไอ้นั่นได้ ลูกอะไรนะ ลูกสมอ แล้วก็เอามากิน เป็นยาสมุนไพร <coughs> ไว้เขาจะตกใจคุณยายหรือเปล่านิ่งเลย ไม่หาอาหารต่อเลย นิ่งเลยค่ะ อืม อืม โอ้โห ปาก ใหญ่มากเลย ได้หอยแล้ว ได้หอยแล้วตัวนี้ หอยตัวใหญ่เลยค่ะ โอ้โห กินหอย โอ้ย เสียงรถดังมากค่ะ อยากดูนกกินหอยค่ะ หอยเชอรี่ นะ นะ ได้แล้ว เห็นไหม กินง่ายนิดเดียวเลย ปากแหลมๆอ่ะ น่ะ เห็นไหมคะ น่ะ น่ะ นั่น เออ กินง่ายๆเนาะ น่ะ นาน เรียบร้อย เรียบร้อย อู้ย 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 หอยตัวใหญ่เลย อืม น่ะ โอ้ อือออกด้วย อ่ะ ดูเขาจะหาอีกไหม หรือว่าเขาจะไป เขาจะหาหอยอีกไหมคะเดี๋ยว หรือว่าเขาจะบิน โอ้ตัวสวย ย่องย่องมาแล้วย่องมาแล้ว ย่องมาแล้วย่องมาแล้ว <laughs> ยังไม่ได้หอยยังไม่ได้หอย ยังไม่ได้หอย ไปแล้วไปแล้ว อืม ตกใจเสียงก่อนแล้วจะไปก่อนแล้วนะ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ นี่ ข้างคลองน้ำ หาอาหารเขา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วถ้ามีคนเสียงดังหน่อยเขาก็จะไปเรื่อยๆค่ะ นะ จะเดินไปตามคลองน้ำอ่ะ จะมีพนักงานอยู่ฝั่งโน้นนะ เสียงดังแล้วเขาก็ จะบินนะคะ บางทีเขากลัว <laughs> ยังเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นิ่งแล้วนิ่งแล้วจะไปแล้วมั้ง จะไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มาจบภาพที่มุมนี้ ดอกอะไรสวยสวย นี่ค่ะ เก็บภาพนกภาพกระรอก แล้วก็ มาเก็บภาพบรรยากาศดอก ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ สวยๆ มืดมืด <coughs> วันนี้เนี่ยเหมือนฝนจะตกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านคุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ให้ดอกอะไรอะ สวยจัง ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆ คุณยายจะตามไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย